การเดินทางครั้งนี้ผมเลือกที่จะไปทางรถไฟ
30 ปี ผมขึ้นครั้งเดียว
โธ่กำลังลุ้นว่า 30 ปีจะขึ้นสัก10 ครั้ง ราคาก็ไม่ได้สูงมากเกินที่เราจะมาพักได้
เวลาประชาชนธรรมดาที่เขาอยากจะมาเที่ยวเนี่ยเขามีวันเปิดปิดยังไงบ้างไหมครับ
3,000
ลูกตัวเล็กๆมันสวยมากเลยนะมันสีทองนะ
ครับผม
ถ้า 6,000 สงสัยต้องทิ้งกล้องไว้เป็นตัวประกันแน่เลยว่าไม่มีเงินจ่าย
เป็นแหล่งธรรมชาตินะ
ครับ
แล้วปลอดภัยเพราะว่ามันอยู่ในเขตทหาร
ลองติดตามดูคลิปนี้นะครับ ว่าใน 3 วัน 2 คืนที่ประจวบคีรีขันธ์ ผมจะไปไหนได้บ้าง ผมเริ่มต้นการเดินทางที่สถานีรถไฟบางซื่อครับ โดยขึ้นขบวนรถไฟดีเซลรางปรับอากาศที่ปลายทางไปสุดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี กำหนดเวลาที่รถไฟจะมาก็คือ 8:10 น.แต่ผมมารอที่สถานีรถไฟตั้งแต่ 6 โมงเช้าแล้วล่ะครับ อยากจะมาเก็บบรรยากาศที่สถานีก่อนที่จะเดินทางครั้งนี้ครับผม
ตอนนี้เราก็ลงรถไฟที่สถานีรถไฟประจวบคีรีขันธ์แล้วนะครับ เหมือนมาจากต่างจังหวัดยังไงก็ไม่รู้ครับ เพราะว่ายังงงๆอยู่เลย ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะหารถเช่านะครับ เพื่อที่ให้เขาพาไปนู่นไปนี่ แต่พอดีมีคนรู้จักเขาทักมาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขามารับที่สถานีรถไฟ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เคยแต่ว่าขับรถผ่านมาไม่เคยมาเที่ยวเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ที่เที่ยวมีอะไรบ้างหรือแหล่งตรงไหนก็ไม่รู้เลย ครั้งนี้มาไม่ได้วางแผนอะไรแบบละเอียดเลยครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าคนที่เขาจะมารับเราเนี่ยเขาจะพาเราไปไหนบ้าง เดี๋ยวเราถามเขาก็ได้ครับ อย่างน้อยเขาเป็นคนพื้นที่เนาะ ก็น่าจะฝากความหวังก็น่าจะรู้ดีกว่าเราแล้ว ยังไงเราก็มาทำความรู้จักจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ แต่ตอนแรกเข้าใจว่าวันนี้ต้องเข้ามอเตอร์ไซค์ขับเที่ยวประจวบซะนะครับ โชคดีมากๆเลยครับพอดีมาเจอพี่บอย เป็นวันหยุดพี่บอยเลยบอกว่าเดี๋ยวมารับ สวัสดีครับพี่บอยครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับพี่บอยครับ นี่เห็นไหมล่ะเนี่ยพระเอกตัวจริงนะเนี่ยมารับผมแล้วเนี่ย
สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดี
ที่แรกที่บอยอยากพาผมไปไหน
ก็จะพามาไหว้เจ้าพ่อเขาล้อมหมวกก่อนครับ
โอ้ดีครับพี่
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ชาวกองบินเราเคารพนับถือกับชาวประจวบเรา
ครับครับ
นะครับก็ตลอดจนนักท่องเที่ยวทั่วไป เวลามาก็จะมาไหว้ขอพร
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินไปนะพี่นะ
ครับ
อันนี้ โอ้โหโอ้ตัวเล็กไม่ได้เลยอ่ะ หมดแล้วอ่ะ หมดแล้วลูก
เอามาอีกไม่
อ่ะหลังเดิม
ครับมาใกล้ๆก็ได้ครับ
เอาตรงนี้เหรอตัวนี้เหรอรอแป๊บนะรอแป๊บนึงลูก
อ่า
อ่ะเดี๋ยวรอตัวบนหลังคาไหมฮะ
หลังคาก็ได้ครับ
รอผมแป๊บหนึ่ง อ่ะพี่เดินเข้าไปเลย
อ่า
โอเคได้แล้วครับ
ลูกตัวเล็กๆมันสวยมากเลยนะมันสีทองนะ
ครับผม
แล้วผมว่ามันไม่ค่อยก้าวร้าวอ่ะพี่บางทีพวกเนี้ยบางทีเราไปเจอพวกลิงพวกอะไรโอ้โหมันก้าวร้าวเนอะ
ฮะ
เนี่ยดูเขาสุภาพนะ พี่บอยครับเวลาคนที่เขาจะมาเขาล้อมหมวกเดี๋ยวนี้ตอนนี้เขาเปิดยังพี่
ตอนนี้เราก็เปิดให้มาเข้ามาเที่ยวได้ปกตินะครับ
แต่ยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปข้างบนได้ใช่ไหมฮะ
แต่เรายังไม่ได้เปิดให้พิชิตเขาล้อมหมวก
อ๋อเพราะว่าเนื่องจากเรื่องโควิดเนี่ยมั้ง
ครับเรื่องจากสถานการณ์โควิดนี่นะครับ
แต่สูงมากเลยพี่ แล้วตัวพี่อยู่นี่พี่ไปบ่อยมาเคยขึ้นไหม
ผมตั้งแต่ผมมาอยู่เนี่ย
อ่ะ
30 ปี
อ่ะ
ผมขึ้นครั้งเดียว
อ่ะโธ่กำลังลุ้นว่า30 ปีจะขึ้นสัก10 ครั้ง
โหมันเหนื่อยมันเหนื่อยครับอาจารย์
<laughs> ครับครับ
ต้องเขาบอกว่าต้อง หัวใจใจเกินร้อยจริงสวมผ้าใบใจเกินร้อยอ่ะ
เรามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเดี๋ยวคงต้องรบกวนพี่บอยพาผมเที่ยวชมเมืองประจวบด้วยหน่อยนะพี่นะมีตรงไหนเผื่อพี่มีอยากให้ผมแวะถ่ายรูปนะพี่นะ
ครับ
กวนพี่ไหนนะไหนๆก็หลวมตัวมาแล้วนะ
ครับ
อยู่ด้วยกันก่อนนะ
ยินดีครับ
ขอบคุณครับไปเดี๋ยวเราไปกัน ผมว่าพื้นที่ในกองบินที่5นี่เยอะมากเลยพี่บอยนะ
โหหลายพัน
แล้วเขาเวลาประชาชนธรรมดาที่เขาอยากจะมาเที่ยวเนี่ยเขามีวันเปิดปิดยังไงบ้างไหมครับ
หลายพันไร่ฮะ 3,000 กว่าไร่ ก็เปิดให้เข้าชมได้ทุกวันแหละครับ
ก็คงเวลาราชการไหมฮะหรือก็6 โมงเย็น5-6เนี้ยนะ
ครับ
เสาร์อาทิตย์นี่น่าจะคนเยอะนะพี่นะ
เสาร์อาทิตย์คนเยอะครับ
ก็สามารถเข้ามานั่งชายหาดเล่นน้ำอะไรเหมือนอย่างนี้ได้เลยเหรอพี่
ครับ
เราก็เข้าใจว่าพอเป็นเขตทหารนะส่วนมากเราก็นึกว่าจะแบบเขตทหารห้ามเข้าอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นกองบินเปิดนะครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้ใจดีใจดี
กองทัพอากาศจะมีอยู่2ที่มีที่กองบิน5กับกองบินรู้สึกจะเป็น41 กองบิน
ครับ
เชียงใหม่
อย่างนี้เอาใจไปเต็มร้อยเลยพี่
ครับ
โอ้หาดสะอาดเลยพี่ ด้านนี้น่าจะเป็นด้านพระอาทิตย์ตกเนาะเมื่อกี้
ครับครับ
อ่าวประจวบน่าเป็นพระอาทิตย์ขึ้น
ครับ
พวกที่เป็นภูเขาไกลๆนี่เป็นคนเขาสามารถไปได้ไหมพี่หรือเขาเป็นอะไรฮะ
อ๋อไปได้ที่เกาะที่กองบินเราดูแลอยู่
อ๋อ
นะครับแต
ก็นั่งเรือไป
่เรานั่งเรือจะมีจุดบริการให้พาไปเที่ยวชมได้แต่เราไม่ได้ให้ค้างคืน
ครับ ถ้าคนชอบถ่ายรูปมานี่โอ้โหได้วิวเยอะเลยนี่มีคนเล่นน้ำแล้วครับ
อ่า
ผมว่าคงไม่ใช่คนที่พักที่นี่ฮะคงจะเป็นประชาชนที่เขามาเที่ยวแหละมั้ง
ส่วนมากเป็นคนมาเที่ยว
<laughs> คนที่นี่คงไม่อยากมาเล่นแล้วเบื่อแล้ว
ตอนนี้ครับพี่บอยเขาเลยมาส่งเราเข้าที่พักอ๋อผมลืมบอกไปครับว่าพี่บอยที่วันนี้ไปรับผมที่สถานีรถไฟเนี่ยเขาเป็นข้าราชการทหารอากาศนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดก็เลยพาเราไปเที่ยวได้
โอ้ที่แท้พี่บอยนี่ก็คือ นาวาอากาศตรีปลอมตัวมารับเราที่สถานีรถไฟนี่เองครับ
ทีนี้ที่พักที่วันนี้นะครับเป็นที่พักของสวัสดิการกองทัพอากาศนะครับชื่อว่าฟ้าชมคลื่นครับก็ลักษณะคล้ายๆเป็นโรงแรมเนี่ยแหละครับจบไป1วันครับโอ้โหทุลักทุเลมากตั้งแต่ขึ้นรถไฟแต่6 โมงเช้าอะครับ ไปก่อนนะครับ
I'm not in the mood, thought you'd be here soon. Everything feels wrong, guess I'm just in a bad mood. Feeling broken hearted over something that never was. Never was, never was. Ooh, I thought it'd be me and you.
ผมเชื่อว่าวันนี้เป็นเช้าที่สดใสมากๆสำหรับผมเลยนะครับคิดว่าเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพนี่ถ้าได้ยินเสียงคลื่นนะมีเสียงนกร้องเนี่ย มันคงเป็นอะไรที่ว่าคงจะแตกต่างกับวันที่เราจะต้องเร่งรีบเวลาที่อยู่ในกรุงเทพเลยครับเขาถึงบอกไงครับว่าเวลามาเที่ยวเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการที่จะชาร์จพลังหรือชาร์จแบตในตัวเราก็ทำให้เราเนี่ยจะได้มีพลังไปต่อสู้ในการทำหน้าที่การงานรับผิดชอบอะไรต่างๆ ค่าใช้จ่ายนี่ก็ผมว่าก็ไม่ได้สูงมากนะสำหรับมาที่นี่เนี่ยก็อาจจะเดินทางจะขับรถมา จะมารถไฟ หรือจะยังไงก็ได้ครับพอมาพักที่นี่ผมว่าราคาก็ไม่ได้สูงมากเกินที่เราจะมาพักได้นะครับสิ่งที่เราได้กลับไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลย แล้วเวลามาเที่ยวแบบนี้ครับถ้าเราสามารถที่จะตื่นเช้าได้นะครับเราก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ
To drive away, away. Ooh, I thought it'd be me and you.
Oh, ooh, I guess it wasn't true. If I only knew what you put me through, I don't deserve this. Oh, ooh, I thought it'd be me and you. Could you still call me at the end of the day and then you have nothing else to say? What do you want me to say? Try blunting my emotions.
ปลาอเมซอน
ครับ โอ้ท่าทางจะเผ็ดดีเนาะ
อุ้ยต้องเผ็ดจ้ะ
แซ่บเนาะ
ต้องแซ่บต้องเผ็ด
แล้วก็ขอปลา
ต้องได้อรรถรสเลย
อันนี้ปลาทูสามรส
ปลาทูจ้ะปลาทูซ้ำรส
งั้นขอไข่พะโล้อีกสักหนึ่งใบเอาต้มฟักใส่ถ้วยเล็กต่างหากดิ
ใส่ถ้วยเล็ก ได้จ้ะ
มีเพิ่มให้ต่างหากอีกนะ ผักสดมากเลยพี่
เก็บมาหลังบ้านจ้ะ
เนาะ อย่างนี้ไม่มีสารพิษแน่นอน
ไม่มีแน่นอน
ช่วงนี้คนมาเที่ยวเยอะไหมพี่
ก็ได้เรื่อยๆแล้ว
เสาร์อาทิตย์น่าจะโอเคนะใกล้ปีใหม่น่าจะโอเค
มันเป็น อย่างที่ร้านนะได้คนในจ้ะ
ครับอ๋อคนในพอดีผมเป็นคนแปลกหน้าก็เลยไม่ค่อยเลยเอาละพี่เอาไข่ให้ใบหนึ่งด้วย
คนใน เยอะ เอาไข่ใส่นี่หนึ่งใบ
เอาให้ full option เลย
ทั้งหมูทั้งไข่
อืม
อลังการงานสร้างไม่มีที่ว่างสำหรับเธอแล้ว
นี่ ค่าเสียหายเท่าไหร่พี่
6,000จ้ะ
ว้าย มาอ่าวมะนาวนี่ต้องทานห่อหมกทะเลย่างนะครับ ขอแมงดาหนึ่ง ผมขอปูอีกอันแล้วกันกินหลายอย่างแล้ว ครับพี่แกะใส่จานเลยนะ จากที่พักเราเนี่ยครับเดินเลียบทะเลมาประมาณ500เมตรนะครับก็จะมีเหมือนศูนย์อาหารอยู่ตรงนี้นะผมมาเจอร้านข้าวแกงอยู่ร้านหนึ่งเนี่ยครับนี่ก็จะมีผัดเผ็ดหมูป่าไข่พะโล้แล้วก็ปลาทูอีกตัวหนึ่งเนี่ย จานเนี้ยครับ60 บาทแล้วแถมนี่แถมชุดน้ำพริกมาด้วยนะฮะมีน้ำพริกดูผักเลยครับผักอย่างสดเลยเขาบอกเขาเก็บหลังบ้านนะครับไม่มียาฆ่าแมลงแน่นอนครับ แล้วก็อ้าว60 บาทอย่าลืมนี่ได้ต้มจืดฟักอีกถ้วยหนึ่งด้วยครับ คือชุดเนี้ย60 บาทแล้วนะ แล้วก็มาที่นี่ต้องกินห่อหมกทะเลย่าง ที่นี่เขาจะเรียกว่างบอะครับซึ่งตรงเนี้ยผมก็เอาห่อหมกทะเลเป็นแมงดานะครับแล้วก็เป็นปูนะครับ เนี่ยห่อละ15 บาท มื้อนี้นะครับมื้อเช้านี้นะครับได้ประมาณนี้นะก็คือ90 บาท กองทัพเดินด้วยท้องครับเดี๋ยวเราจะได้ไปที่ไหนกันต่อ อร่อยทุกอย่างเลยผมบอกแล้วว่าไอ้ของอร่อยเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาล้างตาอีกรอบนะครับอ่าวมะนาวสแควร์ ฝากไว้ก่อนเถอะ ครอบครัวหรือว่าแม่บ้านของกองทัพอากาศเขาก็จะมาขายที่นี่เพราะฉะนั้นเราคนธรรมดาเวลามาก็ถือว่าได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยนะครับได้ทาน ของที่มันไม่แพง ปกติเวลามาเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยแน่นอนเวลาไปตามไหนเนาะถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยของกินของใช้นี่มันจะแพงใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมยังงงเลยตอนแรกเขาบอกว่า 6,000 ฮะ ถ้า 6,000 ตรงไหนต้องทิ้งกล้องไว้เป็นตัวประกันแน่เลยว่าไม่มีเงินจ่ายแต่ที่ไหนได้60 บาท อันนี้คือไม่ได้รู้จักกันนะครับไม่ได้ว่าเขาราคาเขาลดพิเศษให้คือเขาขายเป็นปกติอยู่แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้าที่พักกันก่อนครับไปชาร์จแบตสักหนึ่งรอบ อาบน้ำอาบท่าอีกทีครับออกมาตั้งแต่ 5:30 ตอนนี้เริ่มเหนียวตัวแล้ว แล้วดูที่ว่าช่วงบ่ายจะทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวพี่บอย วันนี้ว่างเปล่า ไปเจอเพื่อนเก่าอยู่คนหนึ่งสมัยเรียนนะฮะมาเจอที่เนี่ยฮะพอดีเขามาทำธุระเมื่อกี้ทักทายกันไปนิดนึงแล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้ทักทายเลยมาทำอะไรมาทำอะไร
มาดูงานเพื่อเตรียมตัวสัมมนางาน
อ๋อแล้วนี่มากับเพื่อนเหรอ
มากับเพื่อนอุ๊ย
เพิ่งมาถึงเหรอ
มารู้จัก
สวัสดีครับ
คุณหนุ่ม มายังไงเนี่ย
โห นี่เรียกคุณเลยเหรอมารถไฟ
แม่เกรงใจอะเพื่อน
มารถไฟกลับรถไฟแล้วป้า
จะให้เรียกสรรพนามอย่างอื่นได้ยังไงล่ะมันต้องสุภาพหน่อยเราไม่ได้เจอกันนานนะเนี่ย
เอ้ยคิดถึงคิดถึงคิดถึง นานมากเลย
โอ้โหตั้งแต่จบนะ
เอออย่าพูดดิเดี๋ยวมันนานเกิน
ตายตั้งแต่ แหม
แล้วเย็นนี้ป้ากินข้าวไหนอ่ะ
เย็นนี้กะว่าจะไปหาอาหารทะเลรับประทานนิดนึงไปหาอาหารทะเลกินนั่นแหละ
เหรอ จะได้กินกับเขาด้วยไหมวะ
จะไปไหมล่ะจะได้พาไปกินของอร่อยอร่อย
อ๋อเหรอไม่ได้ส่วนตัวนะไม่ได้อยากอยู่ส่วนตัวนะ
ไม่ ไม่ได้มากับผู้ชายค่ะมากับเพื่อน
เออ เหมือนเดิม ไม่มีที่นั่งอ่ะคือแบบซื้อไปแล้วมันต้องไปหาที่นั่งกิน เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะของ ที่นี่ก็ จะเหมือนถนนคนเดินนะครับแต่ว่าเขาจะทำเป็น ซุ้มๆแต่ว่าอาหารจะเยอะกว่าไอ้พวกของใช้ต่างๆนะถ้าเกิด ใครคิดว่าจะมาหาของกินตอนเย็นผมว่าโอเคเลย เดี๋ยวขอออกมาตั้งหลักก่อน
เรามีเมี่ยงคำค่ะ
จะไปกินอะไรอะหิวแล้วเนี่ย
นี่ไงร้านทะเลเนี่ยที่มีช้างๆเนี่ย เอาหนุ่มแล้วดูตัวเองกลับยังไงอ่ะ
พรุ่งนี้เหรอก็จองรถไฟไปแล้วแหละก็จองไปกลับรถไฟรอบประมาณบ่าย 3
ไม่ได้เจอกันตั้งนานกลับรถกับเราไหมนะ
อ้าวแล้วตัวเองมากัน2คนเองฮะ
มา2คน
ได้นะ
เราก็อยากมีผู้ชายนั่งไปสักคนหนึ่ง
เช้าอีกวันหนึ่งนะครับที่ตื่นเช้า แต่ก็เป็นการตื่นเช้าที่เราแบบเต็มใจมากๆเลยเพราะว่ามีนัดกับคนสำคัญ ก็คือพระอาทิตย์ครับ เมื่อวานนี้ครับ อุตส่าห์มารอพระอาทิตย์ที่ภูเขาลูกนี้ ปรากฏว่าพระอาทิตย์มาขึ้นที่ภูเขาลูกนี้ที่นี่บรรยากาศตอนเช้าแต่ละวันนี้มันก็ไม่เหมือนกันนะครับถ่ายรูป2วันเนี่ย คนละอารมณ์เลยอากาศดีสบายๆคนก็เริ่มที่จะมาเดินเล่นชายหาดแล้ววันนี้เป็นวันหยุดครับคนก็เลยที่จะเยอะหน่อย มานิ่งครับป้า
สวัสดีตอนเช้า
มานิ่งครับคุณอุ้ยยังไงนอนหลับสบายเนอะ หิวข้าวแล้วอะตื่นเช้าเกิน
เดี๋ยวจะพาไปกินของอร่อย
โอเคโอ้โหหิวตื่นตั้งแต่ 4:30มันนัดกับพระอาทิตย์นะดิ โอเคนะเดี๋ยวป้าพาไปนะ
จ้าเดี๋ยวพาไป อันนี้เป็นวิถีชุมชนวิถีชาวบ้าน ดั้งเดิมของคนประจวบค้าขายก็ค้าขายในบ้าน
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้น่าจะขายดีนะต้มยำ
ขายดีและอร่อย น้ำยาปู สนใจอะไรบอกได้นะ
เอาป้ากินอะไรก็กินตามนั้นนะป้า
เราได้หมดแต่เราก็จะพาไปร้านโจ๊กดัง
จบคลิปกันที่ตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ได้
นะก็ดีใจนะครับที่เจอเพื่อนแล้วก็รู้จักเพื่อนใหม่ด้วย
ยินดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่เจอกันอีกเนาะ
ยินดีมาก
นะอย่างนี้เดี๋ยวเรา bye bye คนดูหน่อยไหมไปแล้วครับ
อย่าลืมนะคะ
เป็นกำลังใจและกดติดตามกันให้ด้วยนะครับจะได้มีแรงในการทำคลิปดีๆให้ดูกันต่อไปขอบคุณมากครับ